สวัสดีครับวันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2568 นะครับดูสิครับเจ้าหน้าที่เรานะฮะ กำลังจะไปช่วยนะครับแจกของนะฮะ เกษตรกรที่น้ำท่วมนะฮะ ดูเลยครับ เรากำลังขน ก้อนแร่ธาตุแล้วก็เวชภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยนะครับ มอมมี่ก็เห่าเหลือเกิน นะครับ ในภาคส่วนนี้ก็จะมีรถนะครับที่ขน พืชอาหารสัตว์แล้วก็มีก้อนแร่ธาตุกับเวชภัณฑ์นะครับมอบนะครับโดยทีมงานปศุสัตว์ จังหวัดนะครับก็จะมีทั้งผสมเทียมนะครับช่วยเหลือกันเนาะหลาย ภาคส่วนนะครับนี่ก็คือเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับที่มอบให้คนที่มาวันนี้นะฮะ โอเคนะครับ นะครับสภาพวันนี้เนาะนะครับ ช่วงนี้ก็รอนะครับรอนะครับหลายๆคนทั้งคนรับแล้วก็คนมามอบนะครับ ทีมงานเราก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะครับสภาพวันนี้นะวันที่ 7 ตุลาคม 2568 วัดคลองเคียนนะครับ เราก็จะมาพบกับรถขนเสบียงพืชอาหารสัตว์นะครับเป็นหญ้าแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมามอบให้ทางเกษตรกรนะครับผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ก็จะมีท่านนายอำเภอเมืองอุทัยธานีนะครับแล้วก็ท่านปศุสัตว์จังหวัดนะครับแล้วก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดทั้งหมดนะทุกกลุ่มฝ่ายเนาะเดี๋ยวเราจะมามอบนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้าเนาะนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วบางส่วนนะครับก็บางส่วนที่ไม่มีหญ้ากินก็ต้อง ประมาณนี้ก่อนเนาะเป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ สภาพวันนี้นะครับมีรถอีตรงอีแท็กนะครับเดี๋ยวจะมารับ มอบนะครับเดี๋ยวก็ต้องแบ่งกันเนาะว่าใครจะได้เท่าไหร่ยังไงเนาะก็ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำลดแล้วก็เดี๋ยวเราคงต้องไปกินหญ้าอื่นที่ไม่ใช่หญ้าแห้งนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีก็ ช่วยเหลือเฉพาะกิจได้ประมาณนี้ครับดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลยเนาะ นะครับถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะมากมายเนาะนะครับ แต่ ก็ดีอะ <laughs> เอาประมาณนี้นะครับ นะครับก็เดี๋ยวเขาจะคอยหญ้าแห้งนะครับ ลงสู่รถอีต๊อกอีแท็กนะครับก็ประมาณนี้แล้วเนาะก็ถือว่า สำนักงานก็ได้ช่วยประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จะบางคนก็อาจจะเอารถตัวนี้มาขนเนาะ นะครับก็นี่เราให้ประมาณสัก 4-5 เจ้าเนาะที่น้ำท่วมแปลงหญ้าเขาเนาะก็จะขาด หญ้าในการเลี้ยงนะครับพวกกระบือพวกวัวควายเขาเนาะ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่าน โอเคเนาะหน้างานวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะตากแดดนะตอนนี้ก็กำลังเที่ยงเนาะนะครับเที่ยงครึ่งกว่าๆเอาประมาณนี้ครับสวัสดีครับ อ่ะ กำลังทอยหญ้าลงรถอีต๊อกอีแต๊กนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับแบ่งๆกันไปเนาะช่วงนี้ก็อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ พอได้บรรเทานะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เราก็คงได้ช่วยได้ประมาณนี้ครับ พอน้ำคงเริ่มลดลงแล้วเนาะเดี๋ยวกลับสู่ภาวะปกติแล้วคงไม่ท่วมไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปศุสัตว์อุทัยธานีครับ